สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และตรงนี้ก็คือบริเวณโดยรอบของวัดบางคางค่ะ และที่เห็นนี้นะคะจะเห็นมีรูปปั้นช้าง และเดี๋ยวเราจะเห็นเสาหงส์ด้วยค่ะ เสาหงส์ซึ่งมีล้อมรอบเลย แล้วก็นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางลีลานามว่าพระชัยมงคล พร้อมด้วยอัครสาวก ซึ่งประดิษฐานอยู่บนฐานที่ยกสูงนะคะ เราถ่ายภาพได้สวยเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นตรงนี้นะคะ ก็คือวิหารจตุรมุขสีแดงสดใส ส่วนตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางลีลาที่ให้เห็นชัดๆกันอีกทีหนึ่งค่ะ นี่นะคะ พระพุทธรูปปางลีลากับอัครสาวก ขอย้อนกลับมาบอกชื่อวัดนิดนึงนะคะ วัดแห่งนี้ก็คือวัดบางคาง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วัดนี้มีอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีเลยนะคะ แล้วก็ว่ากันว่าคำว่าบางคางเนี่ยมาจากคำว่า มั่งคั่ง ร่ำรวย และก็มีความสำคัญในประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งก็คือ วัดนี้เคยเป็นที่ตั้งของค่ายทหารค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่วัดหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ